เด็กๆครับนี่คือ pre-test ของสวนกุหลาบปีล่าสุดเลยนะต้องบอกว่านี่ปีล่าสุดเลยคราวนี้ข้อนี้ออกข้อสอบมานะถ้าเป็นพี่ป๊อปเนี่ยเป็นลมตายเพราะว่า เขาถามว่าข้อใดมากสุดอะเด็กๆข้อใดมากสุด A B C D แล้วก็ตัวเลขพี่ป๊อปลองทดลองดูแล้ว โคตรใกล้กันเลยอ่ะเรามาดูคราวนี้เดี๋ยวพี่ป๊อปจะใช้ common sense ในการทำ สมมุติว่าเวลาพี่ป๊อปจะบวกลบเศษส่วน บวกลบเศษส่วนเนี่ยพี่ป๊อปก็จะ ถ้ามันเป็นจำนวนคละพี่ป๊อปจะแยก จำนวนเต็มกับจะเอ่อเศษส่วนออกจากกันแยกส่วนที่เป็นจำนวนเต็มกับส่วนที่เป็นเศษส่วนออกจากกันหมายความว่าไงหมายความว่าเช่นข้อหนึ่งพี่ป๊อปก็จะแยกเป็นมองแค่จำนวนเต็มห้า ยี่สิบสามลบเจ็ดเนี่ยครับ ห้า ยี่สิบสามลบเจ็ดแล้วก็เอาโซนเศษส่วนก็คือหนึ่งส่วนสอง สามส่วนสิบสาม แล้วก็ตรงนี้เป็นลบนะลบสามส่วนสิบเอ็ดเก็ตปะเอาโซนที่เป็นจำนวนเต็ม คิดโซนเศษส่วนคิดอ่ะข้อสอง สิบห้า สาม สองต่อไป หนึ่งส่วนสอง ห้าส่วนสิบเอ็ด หนึ่งส่วนสอง ห้าส่วนสิบเอ็ดแล้วก็เศษสามส่วนสิบสามนะครับข้อควายเออตัว สี่ สิบเจ็ดลบสามบวกหกนี่นะสิบเจ็ดลบสามบวกหก สามส่วนสิบสาม ตรงนี้เป็นลบนะลบหนึ่งส่วนสิบสอง แล้วก็บวกห้าส่วนสิบเอ็ดครับแล้วก็สุดท้าย d ดอก็จะเป็นสิบห้าลบสองบวกเจ็ดนี่นะครับสิบห้าลบสองบวกเจ็ดแล้วก็ เศษสี่ส่วนสิบเอ็ดลบเศษห้าส่วนสิบสองบวกเศษเจ็ดส่วนสิบสามเด็กๆคราวนี้เรามามองแค่โซนจำนวนเต็มก่อน เอ่อตัวนี้ ยี่สิบแปดลบเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด เนอะยี่สิบเอ็ดครับต่อนะ เอ่อตัวนี้สิบห้าบวกสาม สิบแปดบวกสอง ยี่สิบเออ เอ่อสิบเจ็ดลบด้วยสามเหลือสิบสี่ สิบสี่บวกหกก็ยี่สิบ ครับ สิบห้าลบด้วยสองเหลือสิบสามบวกเจ็ดก็ยี่สิบ โอเค ตอนนี้ถ้าหมดเวลาจริงๆพี่ป๊อปตอบ A ไปเลย แต่คราวนี้เราก็ไม่มั่นใจเราไม่มั่นใจ ถ้าให้พี่ป๊อปมองคร่าวๆ พี่ป๊อปจะตัดสองช้อยก่อนคือหนูดูนี่ นี่ยี่สิบ ยี่สิบใช่ป่ะเสร็จปุ๊บมันมีตัวลบมันมีตัวลบ เนี่ยมันมีตัวลบทั้งคู่ ถ้าเป็นพี่ป๊อปนะพี่ป๊อปตัดก่อนอ้าวทำไมตัดล่ะครับพี่ป๊อปเพราะว่านี่ไง อย่างน้อยตรงนี้มันบวกบวกบวก เก็ตปะมันบวกบวกบวกส่วนตัวนี้มันมีบวกบวกลบอ่ะยี่สิบเอ็ดมันก็เน็ตๆกันไป แต่คราวนี้เราก็มาดูว่าเออเฮ้ยแล้วแล้วที่เหลือมันจะยังไงได้บ้างอ่ะคือคนเนี้ยผิดไปแล้วเพราะมันเป็นบวกแล้วมีลบ ยี่สิบแล้วยังโดนลบอีกเจ๋งอันเนี้ยมันเป็นยี่สิบแต่เป็นบวกหมดยังไงมันชนะ ซี ดี แน่นอนเก็ตไหมครับคราวนี้ตอนนี้เราจะเหลือการเปรียบเทียบแค่ A กับ B พี่ป๊อปเห็นหมัดต่อหมัด หนึ่งส่วนสองเท่ากันไม่คิดได้ไหมอ่ะเออไม่คิดนะ คือมันเท่ากันเป็นหมัดต่อหมัดไม่คิดครับอ่ะน้องๆดูน้องๆดู อืม ถ้าเป็นพี่ป๊อปถ้าเป็นพี่ป๊อปนะถ้าเป็นพี่ป๊อป พี่ป๊อปก็จะคิดว่าตอนเนี้ยโอเคตรงเนี้ยไม่มีผลละ ตรงเนี้ยยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบต่างกันหนึ่งต่างกันหนึ่ง เราก็ต้องมองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้ มันจะทำให้ B อ่ะถึงขั้นไปมากกว่า A ได้หรือเปล่า เออจริงๆอย่างเงี้ยคิดก็ได้นะแต่แต่ถ้าเป็นพี่ป๊อปพี่ป๊อปตอบ A นะพี่ป๊อปว่าตอบ A แต่ว่าก็คิดก็ได้ครับคิดแบบน้อยๆเลยนะ คอรนอก็คือสิบสามคูณสิบเอ็ดซึ่งไม่คูณเลขนะตัวนี้สามสิบสามใช่ปะสามสิบสามลบสามสิบเก้าได้ติดลบจิ๊ดๆ โอ้ได้อยู่อ่ะต่อไป ตัวนี้สิบเอ็ดคูณสิบสาม ครับสิบสาม ห้า หกสิบห้า กับ สิบสาม สาม สามสิบสาม เด็กๆสิบสามคูณสิบเอ็ดมันร้อยกว่าอันนี้ยังไม่ถึงร้อยเพราะฉะนั้นแปลว่าตัวเนี้ยมันก็ยังไม่ถึงหนึ่งเนี่ยไม่ถึงหนึ่ง ไม่ถึงหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่ไม่ถึงหนึ่งแต่ตรงเนี้ยมันมากกว่าอยู่ไปแล้วหนึ่ง ยังไงตัว A ก็ต้องมากสุดพี่ป๊อปตอบ A มากสุด เข้าใจไหมโปรดฟังอีกครั้งตอนนี้ตรงนี้มันเป็นยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบใช่ปะและหนึ่งส่วนสองเท่ากันไม่มีผลอะไรตัดออกไป เราก็เหลือหมัดต่อหมัดข้างหลัง เราก็มาดูเอ้ยตรงนี้มันมากกว่านำหน้าอยู่หนึ่งแต่เราดูว่าเอ้ยตรงนี้มันสามารถมันมันได้เยอะไหมถ้ามันเยอะอ่ะโอเคเป็นไปได้แต่ปรากฏคิดเลขคร่าวๆมันไม่ถึงหนึ่งพอมันไม่ถึงหนึ่งปุ๊บ ตัวเนี้ยมันนำหน้าอยู่ไปแล้วหนึ่งฉะนั้นโอกาสก็ต้องเป็น A แน่นอน และตรงนี้มันติดลบนิดเดียวด้วยเนอะมันติดลบนิดเดียวด้วยโอเคก็ประมาณนี้เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะข้อนี้แต่ว่าพี่บอกว่าคนออกข้อสอบออกข้อสอบดีเพราะว่าเขาต้องการให้เด็กๆอ่ะคิดแล้วก็วิเคราะห์ไม่ได้เน้นถึกแต่ใช้การวิเคราะห์เอา โอเคนะ